สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านครับ และยินดีต้อนรับทุกท่านเข้ามาติดตามชมช่องพอใจอินไทยแลนด์ครับ วันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการเก็บเห็ดขอนดำกันนะครับ เริ่มในจุดนี้เลยนะครับ สว่างสว่างหน่อย ก็ใช้กรรไกรนะครับ ใช้กรรไกรตัด ที่ โคนให้แนบชิดกับ ให้แนบชิดกับก้อนเลยนะครับ ใช้กรรไกรตัดที่โคน ให้แนบชิดกับก้อนเลยนะครับ ตามลักษณะนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการ เก็บดอกเห็ดนะครับ
ดอกไหนเล็กก็ไว้ก่อน
ถ้าดอกเล็กก็สามารถไว้ก่อนได้นะครับ เก็บเฉพาะดอกที่บานๆแล้วนะครับ ดอกเล็กก็เอาไว้ก่อนได้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆเลยนะครับ การเก็บก็ใช้กรรไกรปลายแหลม โชว์กรรไกรหน่อยลักษณะไหนนี่โชว์นี่ลักษณะนี้นะครับกรรไกร โอเค ก็ตัด แนบชิดกับ ก้อนเลยนะครับ ดอกเล็กสามารถเก็บได้ เก็บไว้ก่อนให้ โตก่อนแล้วค่อยเก็บทีหลังนะครับสำหรับดอกเล็ก สามารถเลือกเก็บได้นะครับเลือกเก็บเฉพาะดอกใหญ่นะครับ สำหรับเห็ดขอน สำหรับสำหรับเห็ดขอนดำนะครับ วันนั้นเรามาดูใกล้ๆนะครับ เวลาเก็บแล้วก็จะ แนบชิดกับ ก้อนลักษณะนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ ก็จะแนบชิดเลยแนบชิดกับก้อนเลยครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ก็คือวิธีการเก็บดอกเห็ดนะครับ ซึ่งถ้าเกิดถ้าเกิดว่าเราใช้มือดึงนะครับ ส่วน หน้าก้อนมันจะหลุดรากจะหลุดออกมาด้วยนะครับ รากที่ติดยึดติดกับ ก้อนเห็ด ก็จะหลุดติดมาด้วย ทำให้เกิดการเสียหาย บริเวณหน้าก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นก็ใช้กรรไกร ปลายแหลมนะครับใช้กรรไกรปลายแหลม ในการ ตัดนะครับ การตัดการเก็บก็ค่อนข้างที่จะ พื้นที่ค่อนข้างที่จะแคบก็ ต้อง ระวังนะครับต้องระวัง ระวังจะไป อะไรไปโดน ดอกเล็ก หลุดออกมาด้วย หลังจากเก็บเสร็จแล้วเราก็จะ ทำการ ฉีดน้ำ ให้น้ำเห็ดนะครับ ฉีดบริเวณหน้าก้อน ฉีดบริเวณผิวดิน ฉีดบริเวณพื้นดิน เพื่อให้เกิดความชุ่มชื้นเนี่ย จะไม่ฉีดน้ำจะไม่ให้น้ำเห็ด ก่อนเก็บนะครับ เก็บดอกเห็ดเสร็จแล้วถึงจะรดน้ำ ให้ความชื้น กับก้อนเห็ดนะครับ วันนี้ก็ได้พามาดูวิธีการเก็บเห็ด คลิปก่อนๆก็เป็นการ เปิดดอก เป็นการ ดูแลเห็ด วันนี้ก็ มาเก็บดอกเห็ด หลังจากเก็บดอกเห็ดแล้วก็จะไปตัด ก้านดอกในส่วนที่เหนียวออกอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการบรรจุถุงนะครับ แล้วก็ส่งขายที่ตลาดนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธีสำหรับการ เก็บเห็ดนะครับ เราจะทำการตัดก้านส่วนที่เหนียวออกนะครับ ก็จะ ส่วนนี้ก็จะ ทิ้งนะครับ ส่วนที่เป็นก้านเหนียวแล้วก็ติดกับราก ของเห็ดนะครับ เราจะตัดทิ้งนะครับ เก็บไว้ ส่วนที่กินได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนที่กินได้ บริเวณราก จะ เหนียวนะครับ จะเหนียว ถ้าเก็บไว้ จะเหนียวนะครับ ต้องตัดออกนะครับ หลังจากตัดเสร็จนะครับ ก็บรรจุถุงนะครับ เตรียม ส่งตลาดในวันพรุ่งนี้นะครับ บรรจุถุง ชั่งกิโล แล้วก็เตรียมส่งตลาดในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปใหม่ สวัสดีครับ